สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Machines ช่องที่รวมรีวิวเครื่องจักรกลหนักระดับโลก วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดรถขุดแขนยาวแห่งปี 2026 รถที่ออกแบบมาเพื่อทำงานในพื้นที่ที่เครื่องจักรทั่วไปเข้าไม่ถึง กับ 2026 Long-Reach Excavator รถขุดรุ่นใหม่ที่ทั้งแข็งแรงประสิทธิภาพสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตั้งแต่แรกเห็นก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Long-Reach Excavator รุ่นปี 2026 นี้ดูดุดันมากสีดำเมทัลลิกที่เคลือบเงาให้ความรู้สึกหนักแน่นและพรีเมียมสุดๆ ตัวถังทุกชิ้นผ่านกระบวนการผลิตแบบ Precision Welding ที่ใช้หุ่นยนต์เชื่อมแบบละเอียด ทำให้โครงสร้างแน่นหนาไร้รอยต่อ ดูแข็งแรงและมั่นคงมากกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า ด้านหน้าและด้านข้างมีการออกแบบใหม่ให้ลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านขณะหมุนตัวและช่วยประหยัดน้ำมันในระยะยาว จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คงหนีไม่พ้นแขนขุดระยะยาวพิเศษ ความยาวสูงสุดกว่า 22 เมตรที่สามารถขุดได้ลึกและไกลในระดับที่รถขุดทั่วไปทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการขุดบ่อใหญ่ขุดคลองลึกหรือปรับหน้าดินริมแม่น้ำแขนของรุ่นนี้ผลิตจากเหล็กกล้าเทคโนโลยีใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นก่อนถึง 12% พร้อมระบบหล่อลื่นอัตโนมัติที่ช่วยให้จุดหมุนและข้อต่อทำงานลื่นไหลโดยไม่ต้องดูแลบ่อย มาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้าง รุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 6 สูบขนาด 9.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 375 แรงม้าพร้อมแรงบิดระดับ 1,600 นิวตันเมตรที่รอบต่ำทำให้สามารถยกแขนขุดที่ยาวมากๆได้โดยไม่เสียพลังระบบควบคุมเครื่องยนต์ใช้เทคโนโลยี Smart Power Management ที่ปรับอัตราการฉีดน้ำมันอัตโนมัติตามโหลดการทำงาน ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้มากถึง 18% เมื่อเทียบกับรุ่นปี 2024 ถัดมาที่ระบบไฮดรอลิกรุ่นนี้ใช้ระบบ Intelligent Hydraulic System IHS ซึ่งสามารถตรวจจับแรงดันการทำงานของแต่ละกระบอกสูบได้แบบเรียลไทม์ พร้อมวิเคราะห์ว่าต้องเพิ่มหรือลดแรงดันตรงไหนเพื่อให้การทำงานสมดุลที่สุด ผลลัพธ์คือการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและแม่นยำทุกจังหวะ โดยเฉพาะเวลายกดินหรือวัสดุหนัก ระบบจะรักษาสมดุลระหว่างแรงดันและแรงส่งได้อย่างอัตโนมัติ ในส่วนของห้องโดยสารนั้นต้องบอกเลยว่าทางผู้ผลิตให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ควบคุมอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารปิดสนิทกันฝุ่นและเสียงได้ดีมาก ตัวเบาะนั่งใช้ระบบโช้คลมแบบ Air Suspension ปรับได้ถึง 7 ทิศทางและมีระบบทำความเย็นในตัว พวงมาลัยและคันโยกควบคุมออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือและตอบสนองไวมากมีจอควบคุมระบบดิจิทัลขนาด 12 นิ้วที่สามารถดูข้อมูลทั้งหมดของเครื่องได้ เช่นปริมาณเชื้อเพลิงอุณหภูมิระบบไฮดรอลิกรวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา ความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญของรถขุดรุ่นนี้ เพราะติดตั้งระบบ Safety Vision System ที่สามารถตรวจจับวัตถุหรือบุคคลที่อยู่ใกล้เครื่องขณะหมุนตัว พร้อมเสียงเตือนและภาพขึ้นหน้าจอทันที มีระบบ Emergency Stop ที่สามารถตัดพลังงานไฮดรอลิกทั้งหมดได้ภายในเสี้ยววินาทีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการลื่นไถลบนพื้นเปียก ทำให้มั่นใจได้ว่าทำงานได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพพื้นที่ ในด้านประสิทธิภาพการทำงานจริงรุ่นนี้สามารถขุดได้ลึกสูงสุดกว่า 14 เมตร และระยะเอื้อมสูงสุดกว่า 22 เมตร ซึ่งถือว่าไกลกว่ารถขุดมาตรฐานเกือบเท่าตัว ความเร็วในการหมุนตัวอยู่ที่ 11 รอบต่อนาที พร้อมระบบ swing cushion ที่ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อหยุดหมุน ลดความเสียหายของระบบเกียร์หมุนและเพิ่มความนุ่มนวลระหว่างทำงาน ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์และไฮดรอลิกถูกออกแบบใหม่ให้มีพัดลมไฟฟ้าควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ช่วยให้เครื่องทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในสภาพอากาศร้อนจัด เช่นในประเทศไทยโดยไม่เกิดอาการ overheat แถมยังมีระบบ auto idle ที่จะลดรอบเครื่องอัตโนมัติเมื่อผู้ควบคุมหยุดการทำงานเกิน 5 วินาทีเพื่อช่วยลดการสึกหรอและประหยัดน้ำมัน นอกจากความแรงและความล้ำแล้วยังใส่ใจเรื่องการบำรุงรักษาด้วยครับ รุ่นนี้มาพร้อมระบบ Smart Maintenance Reminder ที่จะเตือนการตรวจเช็คตามรอบระยะเวลา เช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกหรือจุดหล่อลื่นต่างๆ ผ่านจอแสดงผลอัตโนมัติทำให้ช่างซ่อมและผู้ใช้งานไม่ต้องคอยจำรอบการดูแล เรื่องเสียงและการสั่นสะเทือนก็ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ระบบรองรับห้องเครื่องและห้องโดยสารใช้วัสดุดูดซับแรงสั่นแบบใหม่ที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้ถึง 15 เดซิเบล ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้ยาวนานขึ้นโดยไม่เมื่อยล้า รวมถึงระบบปรับอากาศที่มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นละเอียดระดับ PM 2.5 ซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศร้อนและฝุ่นเยอะในเอเชีย เมื่อเราพูดถึงความคุ้มค่า Long-Reach Excavator 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถขุดที่ให้ความประหยัดพลังงานสูงสุดในกลุ่มเดียวกัน ด้วยการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ระบบควบคุมอัจฉริยะและเทคโนโลยีไฮดรอลิกที่ทันสมัย ทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นแต่ยังคงแรงขุดเท่าเดิม เรียกได้ว่าทำงานเร็วประหยัดและทนทานในเครื่องเดียว สำหรับงานประเภทขุดบ่อขุดคลองสร้างคันดินหรือขุดตะกอนริมแม่น้ำรุ่นนี้ถือว่าเหมาะสุดๆ เพราะระยะการขุดที่ยาวทำให้เข้าถึงพื้นที่ลึกได้โดยไม่ต้องขยับตัวบ่อย ลดความเสี่ยงในการจมพื้นหรือเสียเวลาโยกรถ ขณะเดียวกันน้ำหนักตัวเครื่องถูกกระจายน้ำหนักอย่างสมดุล ช่วยให้มั่นคงแม้ยืดแขนเต็มระยะ และถ้าใครกังวลเรื่องอะไหล่หรือการซ่อมบำรุง รุ่นนี้รองรับอะไหล่มาตรฐานสากล สามารถใช้ร่วมกับหลายแบรนด์ได้ มีระบบวิเคราะห์ปัญหาผ่านแอปพลิเคชันมือถือ Royal Link ที่เชื่อมต่อกับระบบของเครื่องผ่าน GPS ทำให้ตรวจสอบสภาพการทำงานและแจ้งเตือนความผิดปกติได้จากระยะไกล สรุปเลยครับว่า 2026 Long-Reach Excavator คือรถขุดแขนยาวที่รวมทุกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดไว้ในเครื่องเดียว ทั้งความแรงความแม่นยำความปลอดภัยความสะดวกสบายและความประหยัดเหมาะสำหรับผู้รับเหมาบริษัทก่อสร้างหรือหน่วยงานที่ต้องการเครื่องขุดประสิทธิภาพสูงใช้งานในระยะยาว ใครที่กำลังมองหารถขุดแขนยาวคุณภาพระดับพรีเมียมที่คุ้มค่ากับการลงทุน เจ้านี่คือคำตอบครับ Long-Reach Excavator 2026 จาก Royal Machines Review ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Machines เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ